ร้อยเรื่องเมืองไทยคุณ Samart Kumsongtham จะพาคุณผู้ชมไปที่อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วนะฮะที่นี่เป็นแกรนด์แคนยอนเมืองไทยอีกหนึ่งที่เลยนะครับสถานที่แห่งนี้เรียกว่าละลุฮะเป็นดินแดนมหัศจรรย์คุณผู้ชมก็คือว่าในทุกๆปีเนี่ยที่นี่เนี่ยจะเปลี่ยนรูปร่างไปเรื่อยๆเพราะว่าอะไรเพราะเป็นดินนะฮะเพราะมีการตกตะกอนของชั้นดินต่างๆแล้วก็แต่ละครั้งแต่ละปีแต่ละเดือนมันจะมีเรื่องของลมเรื่องของฝนเข้ามาเกี่ยวข้องก็เลยทำให้รูปร่างของดินเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปติดตามกันในช่วงร้อยเรื่องเมืองไทยกันเลยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ประติมากรรมดินที่มีรูปลักษณะต่างๆที่เห็นอยู่นี้ไม่ได้เกิดจากสถาปนิกหรือมนุษย์เป็นผู้สร้างแต่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติทั้งฝนลมแสงแดดที่กัดเซาะมานานกว่าหลายหมื่นปีและเกิดการยุบตัวหรือพังทลายของดินตามการเปลี่ยนแปลงของโลกจนมีรูปร่างคล้ายกำแพงเมืองหน้าผาเจดีย์ปราสาทมีความสวยงามและแปลกตาแตกต่างกันตามจินตนาการของแต่ละคน สถานที่แห่งนี้คือละลุดินแดนมหัศจรรย์ตั้งอยู่ที่ตำบลทับราชอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วมีพื้นที่กว่า สองพัน ไร่อีกทั้งยังถูกขนานนามว่าเป็นแกรนด์แคนยอนของเมืองไทย
ถูกค้นพบเมื่อสมัยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สมัยท่านผู้ว่าสมชายชุ่มรัตน์นะครับได้โปรโมทขึ้นนะครับ แหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้ก็เกิดขึ้นมานานครับตามประวัติก็ประมาณเป็นหมื่นถึงสองหมื่นพันปี นะครับที่เกิดขึ้นนะครับจากที่เราเดินชมนะครับก็คือเกิดจากการจากดินยุบตัวนะครับส่วนที่เป็นแหลมหรือเป็น เป็นบานเป็นดอกเห็ดหรืออะไรเนี่ยก็คือส่วนที่แข็งที่สุดของพื้นดินที่มันทรุดลงพื้นที่อำเภอตาพระยานี้ก็ไม่ใช่มีที่แห่งนี้แห่งเดียวนะครับมีในพื้นที่ของตำบลทับไทยก็มีนะครับแล้วในส่วนของตำบลทับลาดเนี่ยก็มีกว้างนะครับแต่ส่วนตรงเนี้ยมันก็อยู่ประมาณ สองถึงสามร้อยไร่แต่ถ้าพูดภาพโดยรวมโดยทั้งอำเภอเนี่ยทั้งตำบลเนี่ยก็จะประมาณ สองถึงสามพัน ไร่ นะครับที่ที่เกิดละลุแห่งนี้
ละลุเป็นภาษาเขมรแปลว่าทะลุทุกๆปีจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปเรื่อยๆตามสภาพของภูมิอากาศที่ช่วยกันตกแต่งชั้นดิน นักธรณีวิทยาเคยเข้ามาสำรวจพื้นที่คาดว่าเป็นทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่เพราะเป็นพื้นที่ต่ำลักษณะเหมือนแอ่งกระทะ อีกจุดที่นักท่องเที่ยวต้องมาลองใช้จินตนาการในการชมก็คือเจ้าแท่งดินแท่งนี้ที่มีความสูงกว่าสามเมตรคนส่วนใหญ่มองว่ามีลักษณะคล้ายหัวช้างหรืออีกมุมหนึ่งก็มองเหมือนเห็ดยักษ์ ละลุแห่งนี้ถูกจัดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว Unseen Thailand ของจังหวัดส่วนข้อมูลรายละเอียดที่นักท่องเที่ยวต้องการรับทราบเพิ่มเติมจะมีมัคคุเทศก์น้อยจากโรงเรียนหนองผักแว่นคอยให้คำแนะนำซึ่งช่วยสร้างรายได้ให้กับน้องๆในช่วงวันหยุดด้วย
บริการเช่นรถอีแต๊กครับนำเที่ยวก็เป็นกลุ่มขึ้นมาแล้วก็กลุ่มไอ้พวกของที่ระลึกนะครับพวกของที่ระลึกนั่งเที่ยวมาก็เพื่อ ให้นักท่องเที่ยวซื้อนะครับซื้อไป ฝากเป็นของฝากครับแล้วก็มีกลุ่มโฮมสเตย์แล้วก็กลุ่มของพวก พวกสบู่จากธรรมชาตินะครับรายได้ก็คือส่วนหนึ่งให้ชุมชนส่วนหนึ่งก็ เป็นการบำรุงในกลุ่ม แล้วก็มาได้บรรยากาศแปลกๆไปอย่างหนึ่งครับผม
และอีกจุดหนึ่งของเรารู้นะครับก็คือประตูวาสนาที่เห็นอยู่นี่แหละครับที่อดีตนะครับเคยเป็นทางช้างผ่านที่เขาเชื่อว่านะครับถ้าใครได้ผ่านประตูนี้นะครับและอธิษฐานนะครับก็จะได้ดั่งใจประสบความสำเร็จอีกด้วยครับ ส่วนการเข้าชมละลุจะต้องจอดรถไว้ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเท่านั้นไม่อนุญาตให้ขับรถเข้าไปเพราะอาจจะทำให้ดินเกิดการยุบตัวโดยมีบริการเช่ารถอีแต๊กพาเข้าไปชมค่าบริการคันละสองร้อยบาทหลังจากเที่ยวชมเสร็จแล้วยังมีศูนย์แสดงสินค้าโอท็อปของดีในพื้นที่ให้ได้ซื้อติดไม้ติดมือกลับไปเป็นของฝาก Samart Kumsongtham สำนักข่าวไทยสมทรายงาน
ก็น่าไปเที่ยวนะคะมีสถานที่ทางธรรมชาตินะคะ
ครับ
ได้ไปศึกษาเรียนรู้แล้วก็มีสินค้าดีๆให้เลือกซื้อด้วยนะคะ
อืม ครับ